กลับมาครับในช่วงของ Sexy Bitchy กับรายการ
ครับ
Dude Sweet ยังคงอยู่กับปิ๊งปิ๊งนะครับเราจะมาหักหลังผู้ชายแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องของผู้ชายเนี่ย
ค่ะ อ
นะครับเราก็จะไปเรื่องอื่นกัน
ืม
อืม
อ่า
สรุปตั้งแต่เกิดมาไม่เคยผ่านมือชายใด
ค่ะแต่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายก็มีเหมือนกัน
ยังไงยังไง
เออ
มีแบบว่ามีคนนึงเป็นแบบเพย์บอย
อ่า
ตอนนั้นสมัยเรียนมากเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบทำไมผู้ชายต้องทำตัวเป็นแบบเพย์บอยเหมือนแบบหล่อเลือกได้จีบคนนู้นทีคนนี้ทีอะไร
ครับ
เลวไง
เงี้ย
เหมือนพี่ฮิม
เลวไง
เออ
เหมือนพี่ฮิมอย่างงี้
เออ
<laughs> เราก็เลยแบบว่าแกล้งทำตัวเป็นสาวใส่ซื่อบริสุทธิ์ไปให้เขา
ครับผม
เออ
จีบ
อ่า
ไปล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยอื
เอาเหรอเหรอเห
อ๋อไป
ม
รอเหรอ
แก้แค้นเขาเหรอ
ไปทำให้เขารักเนี่ยเหรอ
แก้แค้นทำใช่ทำให้เขารัก
แล้วยังไงแล้วผลเป็นไง
แล้วไงต่อ
<laughs> ผลก็คือเขาก็
โดนซ้ำไปหนึ่งดอก
<laughs> ยังยัง
ยังเกือบเกือบค่ะเขาปิดไฟก่อนตอนแรกเขาบอกเขาหลอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปเอาเสื้อบนห้อง
เออ
อ่า
แผนสูงแผนสูง
เราก็ตอนนั้นคือไม่รู้จริงๆแหละเราก็แบบเออโอเคไปด้วยกันอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วทีนี้แต่ว่าข้างล่างก็มีแบบพ่อแม่เขาอยู่นะอะไรเงี้ยเออเราก็ขึ้นไปแล้วนี้เขาก็ปิดไฟแล้วบอกทำอะไรอ่ะเราก็ตกใจ
เออ
แล้วทีนี้เขา
ยัดประหลอดนี่แหละไม่น่าถามเลย
ก็แบบ เขาก็ไม่พูดอะไรเลยแหละแต่
<laughs>
เออ
ว่าเขาก็จะพยายามทำอะไรแล้วบอกว่าเราก็เลยบอกว่าถ้าทำอะไรจะกรี๊ดนะกรี๊ดดังด้วยอะไรเงี้ยเออมันก็เลยไม่ทำเพราะว่าพ่อแม่ก็อยู่อะไรอย่างเงี้
เออ อื
เอ
ย
ม
ก็ต้องอายกันบ้างอะไรเงี้ย
อ
โอ้
อืม
อ๋อนี่
รอดมาได้รอดมาได้
ใช่รอดมาได้
ทำอะไรนะ
อ่า
ยัดประหลอดเนี่ยแหละ
ครับผม
<laughs> แล้วหลังจากนั้นเราก็แบบเริ่มแบบทำดีกับเขาอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเจ้าชู้อยู่นะ
เออ
เออ
แล้วเราก็ทำแกล้งทำเป็นหลับหูหลับตาไม่เห็นบ้างอะไรบ้างเหมือนเขาก็เลยคิดว่าเราอะทำไมดีดีอะไรเงี้ยทำไมแบบ
เออแสนดี
ไม่ว่าอะไรเลยอะไรเงี้ยเออแล้วสุดท้ายเราก็เลยแบบไปอ่อยเพื่อนเขา
อ
อ่
เพื่อนืเขา
ม
า
เป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋ออ่ะ
แล้วเราก็เลย
เออ
ทำให้เพื่อนเขาอะรักเรา
อ๋
โอ
อืม
อ้
โอ้อสรพิษ
สรุปนางงูจงอาง
<laughs>
สรุปโดนยัดประหลอดหรือยัง
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนเขาก็รักเรา
อ่า
แล้วเขาก็แบบว่าแต่คนเนี้ยเป็นคนดีเขาก็แล้วทุกคนก็เลิกคบกับคนนี้เพราะว่าต้องเลือกไง
อ่า
ต้องเลือกผู้หญิงคนเดียวแล้ว
เออเลือกแกเนี่ยแหละ
อ่า
ใช่เพราะหนูนี่แหละเออคนนี้ก็เลยโดนทิ้ง
ก็ไอคนดีก็เลยเลือกแก
ใช่ เลือกหนูแล้วกลุ่มเพื่อนก็ต้องเลือกหนูด้วยแล้วก็เลือกกลุ่มเลือกคนที่เป็นคนดีด้วย
อ๋อ อ๋อแล้วเสร็จแล้วไอ้คนดีนี่แหละที่หนูจะปั้มเขา
โอ้โห
ฮะหนูก็ไม่ปั้มหนูก็ไม่เอาใครเลย
เอาแล้วไอ้คนที่หนูจะปั้มเขานี่คือใคร
ไอคนที่จะปั้มอะคือเราก็ชอบกันตอนเด็กๆนั่นแหละต่างคนก็ต่างชอบกันคนนั้นก็ยังไม่เคยมีอะไรหรอก
ตอนเด็ก
อ่า
เออนี้ไปเที่ยวบ้านเขาไม่มีคนอยู่
ไอ้นี่ชอบไป
อ่า
เออ
เที่ยวบ้านผู้ชายนะ
ครับผม
ห้อยพระอะไรเนี่ยฮะไหนดูซิ
<laughs>
ทำไมรอดมาได้หลายขุมนรกเหลือเกิน
โอ้
ไหนดูซิพระอะไรเนี่ยพระอะไร
เอ อ
<laughs> นั่นแหละหนูก็เลยแบบ เพลงอ่ะมันเขาเปิดเพลงไงเออมันหนูก็เลยจูบเขา
โอ้โ
อ๋
หนู
ห
อ
แค่จูบเองหนูยังไม่ได้คิดทำอะไรเลยเขาก็บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวไว้เล่าโต๊ะกันกว่านี้ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
เปล่าพอดีถุงยางหมด
หนูนี่ หนูนี่หน้าชาเลย
ไม่วัยเด็กวัยเด็กมันไม่ใช้
เออ
หน้าชาเลยใช่ไหม
หนู หน้าชาเลยค่ะ
อ่ะแล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ไม่อยากยุ่งกับผู้ชายอ่ะ
ฮะ ก็เนี่ยแหละ
ไอฉากนี้ฉากเดียวเหรอ
ไม่ใช่เพราะเป็นเพราะว่าผู้ชายชอบแกล้ง ชอบแกล้งเอาเราไปแบบผูกกับเสาไฟฟ้าบ้างเอาลูกบาสทุ่มบ้างเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอแสดงว่าตอนเด็กๆเราน่าเกลียดมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เหรอ
ขายขี้เหร่
อ๋อไม่ใช่เอ้ย
อ๋อเหรอ หน้าแกล้ง
<laughs> น่าแกล้งเรียกเพื่อนเลยอีดำอีดำอย่างเงี้ยค่ะ
จับไปลุมกระทืบอยู่หลังโรงเรียน
โอ้โห
มีต่อยมีต่อยด้วย
ไอ้นั่นไอ้นั่นขนาด แล้วขนาดจะเข้าใจผิดว่าเป็นกระเทย
อ้าโหดไป
ย้ำ อ๋อไม่นึกว่าโตมาจะสวยปิ๊งแบบนี้อ๋อ
เออโตขึ้นมาก็นี่ไงก็เลยมีฉายาว่าปิงชื่อน้องปิงปิง
อ่า ชื่อจริงๆปิงปิงค่ะ
เอาชื่อจริงๆเลยเหรอ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ซะอย่างนั้น
อ๋อเมื่อก่อนมันไม่ปิงปิงไง
เออ
เพื่อนเรียกอีปิ้งเมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อเออเขียวเออ
สมัยก่อนเอาเขียวๆหน่อยเอาเขียวๆเออ
ยังไม่ตาย
แล้ว ตอนช่วงอายุเท่าไหร่อ่ะที่
ค่ะ
แบบว่าชัดเจนเลยว่าเอ๊ะไปสายคบผู้หญิงดีกว่า
ก็
นานยัง
ต้อง นาน นานมากแล้ว
ประมาณกี่ปีแล้วครับ
หลาย หลายปีมากแล้วค่ะแล้วก็ล่าสุดก็คบผู้หญิงค่ะ
อื
แล้วก็ตามหาผู้ชาย
ม
จริงป่ะตอนนี้ตามหาผู้ชายอยู่ป่ะ
ตามหาอยู่ก็มีคุยคุยบ้างก็ว่าเจอ
อ๋อเหรอ
แล้ว
อ๋อ
อ๋อว่าจะ
เป็นคนดี
บอกเขาไหมเวลาผู้ชายมาจีบบอกเขาไหมว่าเราซิงอยู่
ไม่บอก
แล้วผู้ชายเขาถามไหมว่าเคยมีผัวมาแล้วกี่คน
เขาไม่ถามแล้วเขาเป็นสุภาพบุรุษ
ไม่ดิเวลาคนจีบกันน่ะเขามักจะ
<laughs>
เออ
ถามว่าเคยมีแฟนมากี่คนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะ
ไม่ก็จะก็บอกว่าเออถ้าให้หนูทำอะไรเงี้ยหนูทำไม่เป็นหรอกนะอะไรเงี้ย
เออ
เออต้องสอน
หมายถึงทำอะไร
เห็นมึงฆ่าแมวอยู่ในเว็บ
ทุกอย่าง
ครับ
บอกว่าทำไม่เป็น
เออ
หนูเก่งทฤษฎี
ทฤษฎี
อ๋อเก่งเสียงร้อง
อืม แต่ปฏิบัติก็ต้องลองดูอะไรเงี้ย
เออปกตินะ
เออแล้วผู้ชายคนนั้นเขายังไม่เคยลองถูกต้องป่ะคนใหม่ล่าสุดเนี่ย
<laughs> ไม่เคย
พี่ขอลองก่อนได้ไหม
<laughs>
<laughs>
หนูยังหาโอกาสดีๆไม่ได้อ่ะ
เนี่ยตอนนี้ห้องข้างบนว่างบอสไม่อยู่
เออ
เออ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเคลียร์ทางให้
<laughs>
<laughs> ตอนขาไปจะเดินขึ้นนะขากลับนี่พี่ต้องคานกลับนะ
อ๋อ
เนี่ย โอ้
โอ้ยอยากคานกลับบ้านเหลือเกิน
ไม่ ไม่รู้ใครจะคานกับใคร
เอออยากคานเหลือเกิน
หนูมีความสามารถพิเศษด้วย
ยังไงยังไง
ยังไง
นี่ทำอย่างนี้ได้
โอ้โห
เออไหนๆขออีกทีสิ
ทำ
อื
เออ
มขอใกล้ๆได้ไหม
กระดิกปลายลิ้นกระดิกปลายลิ้น
เอาลิ้นขึ้นลองทำได้เปล่า
ทำไม่ได้พี่
<laughs> อันนี้มันเป็นปืด
อะไร
อันนี้แบบเขาเก็บงานละเอียด
อะไรอย่างนี้
เก็บงานละเอียดของมึงเนี่ยงานหยาบ เหมือนใช้พู่กันกับแปรงสีทาบ้าน งานแม่งโคตรคนละแบบเลย
เอาแต่ของผมเน้นทั่วถึงไง
อ่า ถามต่อจากการที่เราคบกับผู้หญิงมาตลอดชีวิตแล้วทำไมถึงเริ่มอยากจะลองคบกับผู้ชาย
เอ้าคนเราก็ต้องมีอนาคตนะ
มันต้องมีจุดเปลี่ยน
ไม่ใช่ว่ากับผู้หญิงไม่มีอนาคตนะแต่ว่าเออคือหนูเป็นคนที่แบบไม่เลือกนะจริงๆแล้วไม่ได้เลือกอะไรมากหรอกแค่แบบว่ามีคนกล้าที่จะเข้ามาจีบเรา
เออเออ อืม
แล้วก็ทำดีกับเราอ่า
ถ้าเกิดเป็นแฟนๆที่ดูอยู่ในไอโชว์แล้วมาจีบได้ไหม
อืม
ก็ได้ถ้ากล้าอืม
อืม
<laughs> ถ้ากล้าที่จะจีบ
เออ
ถ้ากล้าที่จะจีบแล้วก็มีคุณสมบัติที่แบบว่าโอเคพร้อม
ยังไงยังไงคุณสมบัติยังไง
เนี่ยเออเนี่ยอยากรู้
เป็นคนปกติ <laughs> ไม่หื่นเพราะว่าส่วนมากคนที่ดู
อ่า ไม่ คนไม่หื่นไม่เข้าไปดูหรอกไอโชว์เนี่ย
ก็นั่น
<laughs> เออจริง
นั่นไง
เออ
คุณสมบัตินะคะที่หาอยู่ก็คือไม่หื่นเพราะว่า
อืม
ทุกคนเนี่ยเวลามาจีบผู้ชายเนี่ยไม่รู้จะเป็นอะไร
หื่นหื่น
จ้องแต่จะเอาจะเอาอยู่เนี่ยมาถึงบางทีจีบปุ๊บจับนมปั๊บอย่างเงี้ยพี่
ใช่ใช่
มีเหรอ
เออขึ้นรถมาเงี้ยคือแบบยังไม่ทันทำความรู้จักกันรู้จักกันเลยมาจับแล้วอะไรเงี้ย
อ้าวเดินขึ้นมาถึงบนรถบีบนม
เอา <laughs> นึกว่าแต่
เออ
ใช่ไหมประสาท
นึกว่าแต่
ใช่ไหมประสาทนะวะ บ้าแล้วไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลย
คือแบบคิดในใจแบบชวนไปกินข้าวดูหนังแล้วค่อยหลอกเข้าโรงแรมยังพออะไรเงี้ยเออนี่แบบมาถึงจับนมหนู
เออ เอ อ
อ่ะแล้วเรื่องไงแล้วเราทำไง
ฮะ
ขึ้นรถโดนบีบนม
หนูก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า
เอาแล้วเขาแก้ตัว
เออ
แล้วไง
ว่าอะไร
เขาก็บอกว่า
แล้วไง
อ้าวจำไม่ได้เหรอเงี้ย
เอาไอ้ห่า
อ้าว
มึงไม่ มึงไม่บีบนมมึงล่ะเออ
ไม่เขาบอกอะไรวะ
นมเนี่ย
อ๋อ
เอาจับไม่ได้เหรอ
พี่นึกว่าถุงลมโผล่มา <laughs> พี่นึกว่าถุงลมรถถุง
เออ
ไม่แล้วปกติหนูไม่ได้แต่งตัวโป๊
ลมรถ
อ่าอ่าอ่า
แต่งตัวแบบมิดชิดอะไรเงี้ยวันธรรมดาหรือว่าไปออกเดทอะไรเงี้ยเออ
แม่งบีบทะลุแจ็คเก็ตเลย
เขาอยากเช็คดูหรือเปล่าว่ามีจริงเปล่าเฮ้ยของปลอมเออ
วันนี้เอานมมาวันนี้เอานมมาเปล่าตัว
ไม
เอ
จริงเปล่า
่แต่ว่าบางทีแบบบางคนเห็นแบบในคลิปอะไรเงี้ยหนูชอบแบบทำคลิปออกมาแบบแรงๆอะไร
อ
อืมอืมอืม
เงี้ยแต่ว่าตัวจริงก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะใครจะมาแบบอยู่บ้านอ้าวอย่างเงี้ยก็ไม่
ไอ้ผู้ชาย ไอ้ผู้ชายคนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
คะ
ไอ้ผู้ชายที่บีบนมอ่ะ
ที่อยู่น้องก็30กว่าอืม
อ๋อผู้ชายมันแก่งกล้าแล้วแก่งกล้า
เออ ครับ คิดว่าจับปุ๊บได้เลยไง
หล่อ
เออ
เออแล้ว
เช็คของเช็คของ
อายุมีส่วนสำคัญไหมคนที่จะมาจีบเราต้องแก่กว่าหรือเด็กกว่า
โคตรเลวเลยนะเจอหน้าบีบนม
แก่กว่าจะดีมากแก่กว่าจะดีมากค่ะไม่ชอบแบบผู้ชายแบบเล้าหรือเด็กชอบแบบเล้าหรือไงอืมชอบแบบ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เยอะเยอะ
ต้องมาอย่างนี้เออเยอะอืม
เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
เออ
ต้องรวยไหม
ใช่ อุ้ยไม่ต้องค่ะแต่ถ้ารวยได้ก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูจะได้ไม่ต้องลำบาก
อืม เวลาผู้หญิงเขาดูผู้ชายว่ารวยไม่รวยดูยังไงอะ
เวลาดูรวยไม่รวยเหรอ
ใช่ใช่
อืม ดูจาก
สังเกตยังไงสังเกตอะไร
ตังค์
ไม่เด็กจะไปรู้ได้ไงว่าในกระเป๋าตังค์
เออเขาอยู่ดีเขาจะมาเปิดตังค์ให้ดูได้ไงล่ะ
<laughs> ยืมตังค์หน่อยพี่อะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ไม่ได้หรอ
หมายถึงว่าเราแกล้งลองยืมตังค์เขาเหรอหรือไง
อ๋อหรือไม่ก็แบบพี่เออเนี่ยพอมีแบบโอนให้ไหมอะไรเงี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวหนูใช้คืนอะไรเงี้ยดูความสปอร์ตของเขาก่อนเวลาเราไปกินข้าวเนี่ยเขาจ่ายให้ไหมอะไรอย่างงี้อืมแต่เราก็ต้องทำเป็นควักจ่ายด้วยนะไม่ใช่แบบ
อ๋อ
ครับ
นั่งนิ่งเขาจ่ายเงี้ยไม่ได้
ไอ ไอทฤษฎีนี้เนี่ย
ครับ
สงสัยน้องไปใช้กับไอคนที่บีบนมใช่ไหม
<laughs>
โอนไป20,000ปุ๊บขึ้นรถกูบีบเอานมก่อนเอา20,000คืนก่อน
ไอคนที่บีบนมเนี่ยหนูจะบอกนะค่าทางด่วนหนูยังต้องจ่ายนะบอกก่อน
กูเสียแล้วเสียแล้ว
เหรอ
เหรอ
เฮ้ยทำไมเขาเป็นคนอย่างนั้นน่ะ
<laughs> หนูก็ไม่รู้แต่สงสัยหนูแบบ
เลิกคุยไปละ
เลิกคุยแล้วค่ะ
แล้วไปเจอมาจากไหนครับ
ฮะ
ไอ้ผู้ชายแบบเนี้ย
เพื่อนติดต่อให้
มีเพื่อนติดต่อให้
อืม
โอ้เพื่อนนี่ก็ดีเหลือเกิน
เพื่อนติดต่อให้
ตอนที่เขาติดต่อเขาบอกเขาขายยังไง
โอ้ยแบบดีฐานะดีอะไรดีหมด
รวยเว้ย
เออรวยชอบจับนมตีอนขึ้นรถ
เออด นิสัยด
หล่อีไหมหล่อไหม
หล่อ
หล่อรวย
เหรอ
อืม
ไถเงินเก่ง
ครับ หมายถึงน้องไถเงินเขาเก่ง
ไม่เอ็ผู้ชายอะไถ
<laughs>
โอเค
เงินเก่งเออคุยได้อยู่กี่วัน
โอ้แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ตั้งแต่เขาจับนมหนูก็ไม่อยากคุยแล้ว
อ
อ๋
ื
แต่เราก็
ม
อ
ไม่ได้แบบตัดสัมพันธ์อะไรแบบนี้หนูเป็นคนรักษาน้ำใจคนก็ค่อยๆคุยแล้วหายหายไปเอาไม่ว่างค่ะอะไรเงี้ย
มีอีกไหมนอกจากผู้ชายคนนี้มีอีกไหมที่คุยคุยอะ
ก็ ที่เคยคุยมีแบบไปจีบเขามีเป็นแบบนักร้อง
นักร้องผับ
เหรอ
ชอบมาก คือตอนนั้นหนูแบบอกหักจาก
ที่ไหนที่ไหน เรา
รายการนั้นไปแล้ว แล้วหนูก็ไป
เหรอเออเออ
ปาร์ตี้สละโสดเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้ไปเจอคนนั้นแหละค่ะอืม
เหรอ
แล้วจีบเขายังไงเวลาผู้หญิงจีบผู้ชายจีบไง
เออ
โอ้ยเขาบอกว่าเนี่ยไม่เคยเจอแบบนี้เลยเนี่ยเราแบบคือเว่นเวอร์มากน้องรู้ไหมน้องเป็นผู้หญิงที่เว่นเวอร์ที่สุดอย่างเงี้ย
เออเออเออเหมือนด่าเรา
ว่าหนูด่าตลอดอะค่ะแล้วเขาก็บอกเพื่อนมาอีกว่าพี่ว่าเขาไม่ใช่อะไรเงี้ยเออว่าน้องเขาแบบไม่ใช่เขาแบบ
อืม
ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอหรือยังไง
เขาไม่ใช่
ไม่คือ
อ้าวเหรอ
เขาแบบยังไม่โดน
ไม่โดน
อ๋อไม่โดน
ยังไม่โดนยังไม่อะไรอ่ะ
วันนั้นเขาเห็นนมเราใหญ่ขนาดนี้หรือยัง
<laughs> เห็นสิ
โอ้โห
เห็นเออเขาก็บอกว่าแบบคือหนูเป็นคนดีเกินไปอ่ะหนูประมาณว่าหนูดีเกินไปเพื่อนยังบอกเลยว่าแบบจะตามอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ตามนะเราแค่บอกว่าพี่กินอะไรยังคะเออเนี่ยพี่เดี๋ยววันเนี้ยน้องไปหานะเออวันนี้หิวไหมอะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้
เอ อ การกระทำไม่เหมือนผู้
อ๋อ
อืม
หญิงซิงเลยสักนิดเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
นะ
<laughs>
ก็ก็ไม่ก็เจนโลกไงจัดรายการก็ต้องอ่านศึกษาข้อมูลเขาเลยรู้วิธีเยอะ
เออ เออ
ไม่ก็แบบเราก็พยายามเราเพราะเราไม่รู้นี่แหละเพราะว่าเราไม่ได้แบบเจนจัดแบบว่ามีแฟนแบบเป็นผู้ชายจะต้องเอาใจยังไงไงเราก็พยายาม
อ่า ไม่เคยคบผู้ชายก็
อ่า
เออ
เลยไม่รู้หลักสูตรในการเอาใจผู้ชาย
พยายาม ใช่อันนี้ก็คือแบบพยายามมากบ้านเขาอยู่ไกลเราก็แบบไปหา
ไปหา
ไปหาถึงที่ไปคือทำดีทุกอย่างของเขา
เอาไปหาผู้ชายแล้วเขาไม่คิดจะจัดการเราหรือไง
เว้ยเขาก็ต้องคิดแหละ
แล้วเรารอดมาได้ไงสรุปห้อยพระอะไรเนี่ย
เออ
<laughs>
อ่ะ
เออ
มันก็ต้องมีวันที่แบบเป็นมงเป็นเม้นบ้างไหมพี่
อ๋อ
เออ
ผ่าไฟแดงเลยผ่าไฟแดงเลย
โอ้ แหกเลย เอาล่ะมาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเราพาไป hang out ข้างนอกกับรายการ Dude Sweet ครับ
จับกดน้ำกดน้ำอย่างเดียวเลยฮะ
อะไรประมาณนั้นนะคะเผื่อหัวใจวายจะได้ไปเจอกันอีกทีชาติหน้า
ในน้ำเหรอฮะมัน
ใช่ค่ะ
hardcore ตรงไหนฮะ
คงจะได้มีแบบน่าจะโอเคดีสุดแล้วค่ะที่สุดแล้วอะไรค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์